อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก็ยินดีต้อนรับนะครับนักเรียนและผู้ปกครองทุกท่าน ในวันนี้นะครับจะขอนำเสนอเกี่ยวกับ การละหมาดอีด ง่ายๆนะครับที่บ้าน เนื่องจากจุฬาราชมนตรีก็ได้ออกหนังสือประกาศให้พี่น้องมุสลิม ทั้งประเทศนะครับได้ทำการละหมาดอีดร่วมกันที่บ้าน นะครับและก็หวังว่า ผู้ปกครองนะครับสมาชิกในบ้านของนักเรียนจะได้มีโอกาสร่วมกันละหมาดอีดที่บ้านอย่างพร้อมเพรียงกันนะครับ ส่วนวิธีการละหมาด การนำเสนอเนื้อหาจะให้อาจารย์ยะฟัดเป็นคนแนะนำหรือนำเสนอนะครับก็ขอเชิญอาจารย์ยะฟัดครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับก็ขอสลามนะครับแก่บรรดานักเรียนและท่านผู้ปกครองที่รักทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่างที่อาจารย์สมบูรณ์ได้กล่าวไปก็คือจะเป็นการ ทบทวนนะครับแล้วก็ จะมาสาธิตเกี่ยวกับวิธีการละหมาดอีดนะครับ ด้วยกับสถานการณ์ที่เกิดโรคระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์สมบูรณ์ได้บอกไปเราก็ต้องละหมาดอยู่ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะมาสาธิตนะครับแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับวิธีการละหมาดง่ายๆนะครับให้กับนักเรียนและก็ท่านผู้ปกครองได้เข้าใจนะครับ ซึ่ง ละหมาดอีดก็คือการละหมาดสุนัตชนิดหนึ่งนะครับการละหมาดสุนัตชนิดหนึ่งซึ่งฮุกกลมก็คือเป็นละหมาดสุนัตมุอักกัดเลยทีเดียว ท่านนบีปฏิบัติไม่เคยละทิ้งนะครับดังนั้นก็ต้องให้ความสำคัญนะครับ ดังนั้นการละหมาดนี้ก็เหมือนกับการละหมาดอีดิลฟิตรีที่ผ่านมานะครับที่เราก็ได้ละหมาดผ่านมาในอีดที่แล้ว วิธีการละหมาดเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยจะแตกต่างกันก็ตรงที่ คำเนียดนะครับคำเนียด ซึ่งการละหมาดอีดิลอัฎฮาเนี่ยมันก็จะมีคำเนียดนะครับ ซึ่งถ้า เราจะเริ่มด้วยกับการอ่านคำอ่านนำเนียดเป็นภาษาอาหรับก็คืออ่านว่า อุศอลลีซุนนะตะอีดิลอัฎฮา รักอะตัยนีมะมุมันลิลลาฮิตะอาลา นะครับ และก็เราก็เนียดโดยนึกในใจนะครับเจตนาเข้าสู่การละหมาดว่าข้าพเจ้าละหมาดสุนัตอีดิลอัฎฮา สองรอกะอัตเป็นมะมูมเพื่ออัลเลาะห์ตะอาลานะครับนี่คือการเนียดเจตนาเข้าสู่การละหมาด นะ ครับ ทีนี้เราก็เริ่มวิธีการละหมาดเลยก็คือเมื่อเข้าสู่สถานที่ที่จะละหมาดแล้วเราก็เริ่มด้วยกับการตักบีรยกมือขึ้นตักบีรอัลลอฮุอักบัร ซึ่งตักบีรนี้เขาเรียกว่าตักบีรนำเข้าสู่การละหมาดหรือเรียกว่าตักบีรตุลอิหรอมนั่นเองนะครับตักบีรตุลอิหรอม ตักบีรพร้อมกับมีเจตนา ที่ครูบอกไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เข้าสู่การละหมาดปกติ หลังจากนั้นเราก็อ่านวาอิฟติตะห์นะครับอ่านวาอิฟติตะห์ถ้าใครอ่านได้นะครับถ้าใครอ่านไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้เมื่อเสร็จจาก อิริยาบถนี้แล้วเราก็ จะมีการตักบีรนะครับอัลลอฮุอักบัรอย่างนี้ อีก7ครั้งนะครับในรอกอะห์ที่1ตักบีร7ครั้ง นะครับและก็มีสุนัตให้เรา กล่าวหลังจากตักบีร เขาเรียกว่ากล่าวตัสบีฮ์นะครับกล่าวคำตัสบีฮ์จะมีสุนัตให้กล่าวอยู่ทั้งหมด6ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งคำตัสบีฮ์ มันก็จะมี คำกล่าวที่ว่า ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรนะครับเพียงเท่านี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ หรือถ้าใครมีความสามารถที่จะกล่าวต่อก็คือวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์นะครับก็ถือว่าได้เหมือนกัน กล่าวอย่างนี้นะครับย้ำอีกทีว่า6ครั้งนะครับย้ำอีกทีว่าตักบีรอัลลอฮุอักบัรเนี่ย7ครั้ง และก็กล่าวตัสบีฮ์เหมือนที่กล่าวไว้เมื่อสักครู่6ครั้งแล้วก็การตักบีรครั้งที่7นะครับเมื่อเสร็จจากการตักบีร ก็จะอ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ นะครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์อ่านอย่างถูกต้องสมบูรณ์แล้วก็จะมีสุนัตให้อ่านซูเราะห์หลังจากฟาติฮะห์นะครับ ก็ หลังจากนั้นก็ปฏิบัติเหมือนกับการละหมาดทั่วไปก็คือรุกัวะเอียติดา
ที่ดาสุญู
แล้วก็ลงไปสุญูดนะครับ2ครั้งเสร็จเรียบร้อยเราก็
ครับ ขึ้นมาครั้งที่สอง
ลุกขึ้นมานะครับเราก็กล่าวตักบีรเขาเรียกว่าตักบีรอินติกอลาตก็คือตักบีรเปลี่ยนอิริยาบถก็คือกล่าวอัลลอฮุอักบัรขึ้นมาแล้วก็ยืนตัว
นับไหมครับอาจารย์ครับ
ตักบีรนี้ เขาเรียกว่าตักบีรเปลี่ยนอิริยาบถเฉยๆนะครับ
เฉยๆไม่นับนะครับ
ยังไม่นับในการตักบีรในรอกอะห์ที่
เรียนที่สอง
2ซึ่งในรอกอะห์ที่2เนี่ย จะมีการกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรอย่างนี้อีก
5 ครั้ง
5 ครั้งนะครับอีก5ครั้ง แล้วก็กล่าวตัสบีฮ์อีก4ครั้ง
4ครั้ง
นะครับ ครั้งที่5หลังจากตักบีรเสร็จก็อ่านซูเราะห์อัลฟาติฮะห์และก็ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์
ครับ
ก็ปฏิบัติ ต่อไปจนกระทั่งละหมาดเสร็จ
เสร็จสมบูรณ์
นะครับ ให้สลามเสร็จก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการละหมาดอีดิลอัฎฮานะครับส่วนวิธีการละหมาดนะครับ
เดี๋ยวเราไปเจอกันในวิดีอาร์ต่อไปเลยครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเราจะไปพบกันในวิดีโอต่อไปนะครับก็ จบไว้แค่นี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
ركعتين إماما لله تعالى. الله أكبر.
أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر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 . السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.